เฮ้ข้าวปุ้น sirenhead
อุ้ย sirenhead จริงๆด้วย มันมาได้ยังไงเนี่ย มันน่ากลัวมากเลย
เจ้าคนพวกนี้มันชี้อะไรกัน มันมองใครกันนะ มันมองสุดหล่ออย่างเราหรือเปล่า เอ๊ะแต่เหลียวหลังก็ไม่เห็นมีใคร เอ๊ะมันมองใครกันแน่ ไว้ใจไม่ค่อยได้แล้ว อย่างนี้ต้องจัดการ
sirenhead อยู่ไหนแล้ว sirenhead อยู่ไหนแล้ว เงียบๆนะ เดี๋ยว sirenhead ได้ยิน ไปก่อนดีกว่า
ฉันจะกระทืบพวกเจ้ามนุษย์ให้ตายทั้งโลก <laughs>
เฮ้ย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 
ถ้าหากว่าเจ้าอยากได้พลังไปสู้กับเจ้าไซเรนเฮด เจ้าจงยืมพลังข้าสิ แล้วข้าจะมอบให้เจ้า ฮ่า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  ฮ่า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 
เฮ้ย ฉันจะกำจัดนาย sirenhead ต้องนั่งสมาธิ แล้วเปิดพลัง ทำจิตใจให้ว่างเปล่า ข้าคือเปลวไฟ ข้าคือเปลวไฟ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน